ตอนนี้นะคะก็ คุณลุงจะลงมาเก็บมะนาว เราจะ เราจะพยายาม
เก็บ ลงก็ได้
เก็บมะนาวไปไว้กินทุกวันนะคะ คือ เขาบอกว่าน้ำมะนาว ร้อนๆนะคะ แช่ทั้งเปลือกไม่ไม่ต้องเอาเปลือกออก มันจะมีรสขมมันจะช่วยในเรื่อง เอ่อช่วยรักษาสุขภาพนะคะโอ้โหต้นพยุงก็ล้มเนาะ
ยกอยู่ดิ
ต้นต้นพยุงคุณลุงต้องค้ำยัน
นะ นะ
ล้ม อยู่นะเนี่ยดูสิ
เก็บมะนาว
พี่น้องน้ำน้ำแช่ ดู น้ำแช่ขังโคนต้นพยุงโอ้โห
นาวก็กำลังสุก
มะนาวก็ ก็เยอะอยู่ด้วยพอได้กินอยู่นะ
ยกดูยกยกดู
เออเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยปีที่ผ่านมาไม่ได้ไม่ได้ดูแลเขาแต่ว่าเขาก็รอดมา
กำลังสุก มัน มันก็ขึ้นโดยที่เราไม่รู้
อ่า
ตอนแรกนึกว่าไม่มีดอกอะไรแต่ว่ามันพอ
ดู
มันมาก็มีดอก
แต่ก็มีลูกเยอะอยู่คุณลุงเก็บไปตั้งหลายครั้งแล้ว
เยอะอยู่ เยอะอยู่
เก็บไปให้พี่น้องบ้างเก็บไปขายบ้างอะไรบ้างก็แต่เก็บตั้งหลายครั้งแล้วแต่ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ
ขาย เยอะอยู่
โอ้อันนี้จะพยายามเนาะ
กำลัง สุกดีนะตอนนี้
มีมีต้นมะนาวอยู่กับบ้านกับสวนแล้วก็ไม่ค่อยกินกันเลย
กำลังสุกดี
น้ำมะนาวไหม
นี่
ป้าว่าจะพยายามกินน้ำมะนาวให้น้ำตาลลด
นี่โอ้ต้นนี้ดกเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยต้นนี้ดกเลย
อืม
ช่วงนี้
คุณลุงจะเก็บมะนาวไปให้ป้ากินให้น้ำตาลลดค่ะพี่น้อง มันน่าจะช่วยได้อยู่นะมะนาวเปรี้ยวๆ
ลูกโตอยู่ ลูกกำลังนี้กำลังน้ำกำลังดี
เออ งดน้ำตาลแต่กินน้ำมะนาว
น้ำกำลังดี
ที่ไม่ใส่น้ำตาลไหนคุณลุงดู ลูกใหญ่ไหม
ลูกลูกก็ใหญ่นะน้ำกำลังเต็มที่นะ
เออมีน้ำอยู่ใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก
โอ้น้ำเต็มที่นะมัน
เยอะ
มันแก่พอพอดีนะตอนนี้
ถึงแม้ว่ามันจะลูกไม่โตเนาะ
นี่มาดูตรงนี้
ถึงแม้ว่าลูกจะไม่โต
ก็โตอยู่นั่นเห็นไหม
ไม่โตเหมือนที่เราปลูกที่เราตอนนั้นอ่ะที่เราได้ใส่ปุ๋ยดูแลนั่น
อ๋ออันนั้นมันอาจจะใส่ ปุ๋ยให้อยู่
ขอป้าเก็บบ้างนี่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 ป้าจะเก็บมะนาวจากต้นเด้อ เอาไปกิน ค่ะเอ่อเอาไปกิน ลดน้ำตาลนะคะคุณลุงขอดูนะ
อยู่กำลัง งาม
เอาไปกินลดน้ำตาลนะคะมีมะนาวอยู่กับสวนแต่ไม่อยากจะกินอ่ะ
ก็
ทำไมไปกินน้ำหวานทำไมไม่กินน้ำมะนาวที่เป็นประโยชน์ล่ะเนี่ย
จะเก็บ ไปขายด้วย
อืม คุณลุงก็เก็บไปขาย ด้วยแล้วก็ไปแจกให้พี่น้องด้วย มันมันก็ยังเยอะอยู่นะ
มีอยู่มีเยอะเยอะ
อืม
ก็ปีน้ำท่วมอุบลก็เอาไปแจกกับลุงพลนั่น
เออ ปีนั้นปีปีนั้นลูกโตนะ
ลูกลูกโต
ลูกโตน้ำเยอะโอ้โหคุณลุง
ไป
ดูมะขามเปรี้ยวเดี๋ยวป้าจะไปดูมุมโน้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ต้นนี้ก็งามงาม
ไปเป็นสอบหนึ่ง อืม งามอยู่
แต่มีบางต้นมันเฉาเหมือนกับว่ามันแช่น้ำเกินไปอ่ะ มันเฉาเหมือนแช่น้ำเกินไป
อันนี้ก็ ตากออกก็ต้องเดี๋ยวจะมาทำ
อย่า
นี่มัน
อย่าคิดว่าจะตัดนะคะคุณลุงขาอย่าคิดว่าจะตัดของดิฉันนะคะ
ตัด เตี้ยๆที่ที่มันเตี้ยๆตัดไม่ตัดไม่ได้ก็ต้องแต่งด้วย
ไม่ไม่ไม่ ค้ำยันค้ำยันค่ะเขาเขาไม่ให้แต่งกิ่งเขาให้ค้ำยันขึ้นเท่านั้น
นี่ก็โตขึ้น
คุณลุงมีไอ้นั่นไหมส้มโอเป็นไหม
ส้มโอมันจะตายนะ
เอ้าเหรอ
เหลืออยู่แต่ว่าไม่ไม่งามแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้
อ้าวส้มโอจะตายแล้วค่ะนี่
มันอาจจะ
ตายแล้ง
คุมเกินไปนะ เหลือนิดหน่อยก็ยังมีอยู่แต่ว่า
แล้วต้นต้นใหม่ล่ะโตไหมคุณลุง
โตอยู่
อยู่ตรงไหนนะที่เราปลูกที่นี่ อ่ะอันนี้ใช่ส้มโอหรือมะนาวคุณลุง
ส้มโอ
อ๋อเอายางนาทำไมไม่ทำไมตายล่ะเนี่ย
ไม่ตาย
เอาคุณลุงแต่งกิ่งเอากิ่งมันออกบ่
เออ
นึกว่ามันตาย
ตายยังไง
เป็นกิ่งที่คุณลุงลิดออก นี่ส้มโอก็ยังอยู่นะคะต้นนี้
แล้วมะนาวพอหรือยัง
พอแล้วค่ะ ดูสิเนี่ยมะขามนะคะมะขาม มะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะกำลังแตกกิ่งกำลังงามเลย